นะ จ้ะ อืมเป็นแต่แซ่บบ่ มามากินนำกันบัดนี้พี่น้อง พริก อืม อืม เอาเป็นกับแกล้มพี่น้อง อืม ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องในหม่ำนี่ แม่หม่ำเนื้อหม่ำเพื่อนหม่ำยักษ์เนาะหม่ำเนื้อยักษ์เออจากอันเพจนี่ก็หากินหาร้อนนะครับเด้ออ่ะมาได้ครับทั้งไงทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดียอ่าไต้หวันญี่ปุ่นฮ่องกง เอเชียยุโรปอเมริกามากินนำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn xúc xích thịt bò với nhau หรือแหนมชัวนี่พี่น้อง นะ จ้ะ อืมเป็นแต่แซ่บบ่ มามากินนำกันบัดนี้พี่น้อง เอาทางนี้ละ นี่ อืม อืมหอมอันนี้ผม อันนี้ก็ผมอันนั้นแหละผมไปยังกับไปอบ อบสุกสุกนิดหน่อย ไม่ได้สุกหลาย อืมสมกำลังพอดี มามันนี้ขอขอจวดเดียว <laughs> เดี๋ยวว่าเสียวเดียวดมกับโซ่มา จวดเดียว มีข้าวเหนียวด้วย sticky rice โซยมา บอะไรอย่าห่างนะครับเนาะ มันมันก็สีแข็งแดครับไปอัน อบอบไปแห้ง อืม อืม แซ่บ หอม Radish อืม อืม อร่อยมาก เออเฮ็ดแห้งๆกระดิแซ่บดีกันพี่น้องมา นี่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ย พริก อืม อืม จับ อืมวันละมันตัวเอ้ย ครับ อืม อืมจ้ะ เข้ากันดีได้ดีพี่น้อง อืม ขี้หนู อืม อร่อย เอาเป็นกับแกล้มพี่น้อง อืม ว่าเตยมันอันเนติกปัวเตย I love it my favorite chili มักหลายพี่น้องพริก นี่เลย พริก นี่ กระเทียมแก้ม แซ่บสุด อืม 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 เนาะ สุดเท่านั้นพี่น้อง แซ่บหลาย เนื้อเน้นๆเลย เกตตุยตลาดโพธิ์ไส้ อันที่ขายแรดิตแต่เพิ่นอยากเห็นกินอันแหนมมันมันก็หม่ำเนื้อเดียวสั่นหม่ำยักษ์เดียวสั่นอยากเพิ่นอยากเห็น กินให้เบิ่งเด้อเจเด้อ <laughs> จัดให้ละจัดให้ละ แซ่บหลาย ฟินมาก ไม่ใช่แคนเขา <laughs> อืม อืม อ๋อ เออเอามาอบเอามาอบเอามาอบอบแห้งกันแซ่บอีกแบบหนึ่ง อร่อย ครับ ห้ามลอกเลียนแบบด้วยพี่น้องนะ นี่ผมมักกินเลย ผมชอบกินเผ็ด อืม แหนม เนื้อล้วนๆ ทิดบอลแหนมชัว อืม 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 สับ ว่าจะเอาบวกเดียวสัก <coughs> บูไบ ต้องมีบวกสองหรือบวกสามบุนะ <laughs> ห้ามลอกเล่นแบบนั้นพี่น้องนะ จวด เด็กสมัยนี้เขารู้ครับอะไรดีไม่ดีเนาะ อืม อืม อืมห่อน ข้าวห่อนนี่อบเป็นไหมห่อน อืม ว้าว แซ่บ อ่ะมันนี่กินบ่เบิดดักเอาไว้พี่เคย พี่เคยว่าเอาไว้ไว้ให้กินในเด้อท่าน อืม เดี๋ยวลงไปเพิ่นกินอยู่ สุดท้ายนั้น อืม แซ่บสุดยอด อ่ะ นะ กินบดๆพี่น้อง อิ่มก่อนข้าวเหนียวหลายหิว อ่ะ มื้อนี้ผมก็เอาแหนมอ่าหม่ำยักษ์มากินให้พ่อหอมปากพ่อพ่อยหูนะครับเนาะอันนี้แซ่บอีหลีเนื้อเน้นๆเลยครับจากอ่าเพจหากินหาเลาะเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมื้อนี้ พุ่งไปแล้วครับมื้อหน้าผมหาเด็ดหมูแซ่บไปกินมื้อใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ชาวชาววิเดเซนบ๊ายบายคำเอิญเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>